สวัสดีค่ะ เห็นใส่เสื้อแบบนี้ไม่ใช่ว่ายังไม่ move on ออกจากเสื้อแขนสั้นนะคะ ขอใช้ภาษาวัยรุ่นนิดนึงคำว่า move on ก็คงจะหมายความว่าออกจากเสื้อแขนสั้นนะคะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้มันเหมาะกับผ้าถุงที่แม่ค้าจะเอามานำเสนอวันนี้เลยค่ะเหมาะนะคะ แต่ว่าจริงๆผ้าถุงรุ่นนี้เหมาะกับเสื้อแบบเกือบทุกรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นผ้าถุงอะไรนะคะบอกเลย ผ้าถุงรุ่นนี้นะคะ เป็นผ้าถุงฝ้ายมัดหมี่หมักโคลน ชุดเซลล์ค่ะ ต้องบอกว่าชุดเซลล์หรือว่าชุดลดราคานะคะ เพราะแม่ค้าเอามาทำราคาลดให้กับคุณ ซึ่งแม่ค้าใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็ใส่กับผ้าถุง เอ้ยมันดูเข้ากัน ก็เลยเอามาใส่อีกทีนึง โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ถุงรุ่นนี้นะคะ เป็นผ้าถุงฝ้าย เป็นงานทอมือลายมัดหมี่แล้วก็เอาไปหมักโคลน ผ้าฝ้ายลายมัดหมี่เนี่ยคุณก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นงานที่ทำได้ค่อนข้างยาก เป็นเอกลักษณ์ของทางอีสานนะคะ เป็นงานที่ทำด้วยมือจริงๆ แล้วเอาไปหมักโคลนมันก็จะมีความนิ่มพริ้วทิ้งตัวแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เอามาตัดเย็บแบบสวยๆให้คุณได้ใส่แบบเก๋ๆนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเห็นความพริ้วของเขาไหมคะ นี่ลักษณะการตัดเย็บนะคะ ก็เย็บแบบนี้เลยค่ะ เป็นผ้าถุงป้ายเปิดนะคะ ป้ายเปิดด้านในซับผ้ากาวไว้ให้เรียบร้อย สวยพร้อมใส่เลยค่ะ มีตะขอให้นะคะ มีทั้งแบบ ป้ายเปิดธรรมดาที่ไม่มีกระดุมไม่มีจีบ หรือจะเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้จะมีกระดุมแล้วก็รุ่นจีบเราเอามาขายแบบคละกันเลยค่ะ เอามาเซลล์ให้กับคุณนะคะ ทั้งสองแบบนี้ก็มีซับผ้ากาวอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สวยงามมาก ขนาดความยาวของผ้าถุงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าอยู่ที่ประมาณ 35 นิ้วนะคะ บางตัวก็อาจจะเกือบเกือบ36นะคะ ก็ตีว่าเป็น 35 นิ้วนะคะ ความยาวอยู่ประมาณนี้ สวยมากคุณมันเป็นงานทอมือ แล้ววันนี้แม่ค้าเอามาเซลล์ไปก็ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะเราเซลล์แบบนี้มันจะทำลายคุณค่าความเป็นงานแบบงาน handmade งานทอมือไหมเนี่ย เพราะว่าคุณคิดดูนะว่ากว่าที่เขาจะทอได้แต่ละช่วงนิ้วช่วงฟุตหนึ่งอะไรแบบเนี้ย โอ้โห มันต้องผ่านมือเขาทุกขั้นตอนกว่าจะออกมาเป็นผืนผ้านะคะ คืองานทอมือจริงๆ เอวเราก็มีตั้งแต่เอว 28 30 32 34 36 แม่ค้าต้องยอมรับว่าเอวเนี่ย โดยเฉพาะเอว 28 เนี่ยมีเยอะมาก เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่ติดตามแม่ค้าก็ไซส์เล็กๆ ก็จะไม่ค่อยซื้อเยอะเท่าไหร่เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในราวๆ 32 34 36 เนี่ยจะค่อนข้างเยอะ แต่ว่าแม่ค้ามีเหลือ 30 30 28 เนี่ยค่อนข้างเยอะ ถ้าใครที่ตัวเล็กๆนะคะ ถือว่าโชคดีละ คุณจะได้เลือกแบบสวยๆ หลายๆลายเลยนะคะ เอวก็มี แล้วแต่ต้องบอกว่าแต่ละผืนนะมีลายละตัวนะคะ เต็มที่2ตัว เพราะว่ามันเป็นงานทอมือ ดังนั้นมันจะงานไม่ซ้ำเลย ไม่ซ้ำเลยนะคะ ถ้าคุณอยากรู้ว่า ผืนนี้เอวอะไร ผืนนี้เอวอะไร คุณก็ดูที่ภาพนิ่งหรือภาพสไลด์นะคะ ทีนี้มาเรื่องราคา ราคาก็บอกแล้วว่าทำราคาไปก็เศร้าไปนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ผอ.คือ อนุมัตินะคะผอ.ผู้กำกับใหญ่ของแม่ค้าก็คือสามีนั่นเองนะคะ อนุมัติให้ขายราคานี้เลยค่ะ ให้กำไรคืนกำไรให้กับลูกค้านะคะ เอาไปใส่ในช่วงสงกรานต์แบบสวยๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 690 ค่ะคุณ 690 คุณราคาทอมือเลยนะคะ พอๆกับราคาผ้าโรงงานเลย ราคาทอมือ 690 ถ้าเก็บปลายทาง 730 นะคะ ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆ 1 วัน 2 วันถึง ถ้าคุณชอบคุณทักมาเลยนะคะ ทักมาเลยว่ารุ่นนี้ผ้าฝ้ายมัดหมี่หมักโคลนชุดลดราคานะคะ ทักมาเลย ถ้าไงดูภาพนิ่งภาพสไลด์ก่อนว่ามีขนาดเอวหรือว่าสีที่คุณถูกใจไหมนะคะ ต้องบอกอีกนิดนึงว่าพวกเอวเนี่ยคุณสามารถปรับขยับได้นะคะ บางเอวเช่นตัวเนี้ยเอว36คุณอาจจะบอกว่าเอ๊ะฉันอยากจะได้จังเลยฉัน37 นิ้วก็เอาไปปรับได้อีกนิดหน่อยนะคะ หรือจะปรับเข้าได้ก็ยิ่งดีเลย ปรับเข้าก็ดีเลย โอเค ดูภาพนิ่งได้เลยนะคะ ภาพสไลด์ดูได้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ลดสุดๆเศร้านะ